ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่เกม Minecraft นะครับ วันนี้มาอยู่เกมของ Minecraft กันอีกเช่นเคยนะกูไม่ได้เช่นเคยหรอกครั้งเดียวนะ บอกเลยว่า GGC แล้วมาอยู่ในเซิร์ฟอะไรครับผม Apple Craft ครับผม มันอ่านแบบนี้ใช่ไหมวะ เออ ตามนั้นนะ ผมจะมาเล่น Bedwars ให้ดูกันนะครับผม ดูด้านหลังผม ดูดูดูเฮียใครที่อยากเล่นกับผมก็ผมเล่นอยู่ประจำนะ ผมจะเล่นเซิร์ฟนี้อยู่ประจำนะครับผม ตัดคลิปแล้วก็จะกลับมากันต่อกับผม NT Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ แม่งทำไมคนนั้นลอยได้วะเฮีย อ้อเข้าได้สักที โอ้ แถมกระตุกด้วย ชิบหายแล้ว กูยิ่งอัดคลิปอยู่ บ้าเอ๋ย โอ้ย Minecraft ไม่ตอบสนอง ชิบหายแล้ว อะไรเนี่ย เออ ผมเล่นเกมนี้อะ ใครสนใจอยากเล่นกับผมก็มาเล่นได้ อย่าหาว่าผมติงตองนะ ผมชอบเล่น เพื่อนขนาดเพื่อนยังเล่นเลยนะ ผมว่าจะลบทิ้งอยู่ แม่งเปลืองข้อมูลชิบหายเลย หายแล้ว ชิบหายแล้ว เออ ไม่ต้องถามนะ ผมโอ้โห เริ่มเกมกูได้เล่นเลยชิบหาย ยังไม่ทันเลือกสีเลย โอ้ กูจำได้แบบนี้ หวัดดีพี่ ผมจำพี่ได้ ผมจำพี่ได้ พี่อยู่ใน YouTube ใช่ไหม แต่ว่ามันคงเป็นตัวปลอม อันนี้สกินเก่ากูดีกว่า หวัดดี สกินเก่าเดิมนะฮะ ตั้งแต่ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะ นี่ครับผม แลกแบบโกงเลยละกัน <laughs> กูได้ 36 ก่อน โอ้ my god เออ นั่นแหละ มึงอุดเอง เดี๋ยวกูต่อไปกลางแป๊บ อู้หู ดูแดกดรอปเด ดรอปโคตรโกงอ่ะ มึงทำอะไรวะนั่นน่ะ ได้ มันไม่มีเพชร ไอ้ฟลาย แล้วมึงต่อทำไม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมคอแหบมากมากมากๆจนไม่อยากอัดคลิปเลย โอ้ จะตายจะตาย หายแล้ว จะถามว่าเสียงผมแล้วทำไมมันแปลกๆนะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นแบบนี้จนกว่าจะถึง จะประมาณ ม.6 มั้ง ม.3 โอ้เหี้ย กูใกล้ตายแล้วตอนนี้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ยเพื่อนไปบวกไปบวกนั่นแหละไปบวกเลย โอ้โห เพื่อนกูโดนตบอ่ะเฮ้ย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 ไออิดไออิดมานี่มึงอ่ะมึงมา มึงมานี่มึงมาโอ้โหเพื่อนกูตายชิบหายแล้ว โอ้โหโอ้โหมามึงมามามึงมามามาโอ้โหเลือดกูเหี้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยเออตาย Fuck โอ้ ถ้ามันกระตุกกระตุกหรือหน่วงๆก็ต้องขออภัยแล้วนะครับก็คือผมกากทำไงได้ ถ้าอยากให้เพื่อนผม อยากให้เครื่องผมมันลื่นคุณก็ไป อย่าลืม ทืบไลค์ถึง15ไลค์นะครับผม แม่งกูเอาน้อย15เลยก็คือคนไม่มี subscribe ให้ผมนะ โอเค กูแลกโกงเลยหาย โอ้ดูมันทำเด็กทำเป็นปราสาทเลยชิบหาย สิ่งที่สำคัญก็คือทำปราสาท โอ้กูไปลอยเตียงเพื่อนแป๊บ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อย่ายุ่งกับผมเลย นี่มันโคตรเท่ โอ้ผมไปแล้วผมไปแล้วโอ้ my god กูใกล้ตาย กลับมาต่ออีกแล้วนะครับคือว่าผมไม่ตายผมเป็นอมตะเพราะว่ากูโปรไงปลาย ผมโปรผมจะมีอะไรสักสารภาพผมโปรในเซิร์ฟนี้ แล้วกูก็หลุดชิบหายแล้ว <laughs> ยังเล่นไม่ ก็ได้แค่นี้นะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แล้วตอนนี้อย่าลืมกระทืบไลค์ถึง 15 ไลค์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในกันนะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้กับผมลิงก์ IP อยู่ด้านล่าง description นะจ๊ะ ไปละ ชิบหาย